คนที่เข้ามารับชมก็มาต่อในตอนที่ 13ไม่รู้ตัวนี้จะมี กี่มุมมอง มันมี chapter 3กับ chapter 4นั่นนะสิมันมี chapter 3กับ4มันคือยังไง เราจะเข้า chapter 3กับ4ยังไง มันข้าม ไม่ได้แล้วคุณ อีกแล้วเหรอ 1 2 1 2 3 1 2 3นี้เป็น บทตัวละครหนึ่ง มันน่าจะ แบบเดียวกันละปะ ตูมเรียบร้อย โอ้ เอาเตอร์ไป โอ้ตัวนี้ก็เล่นสนุกดีนะ เพราะมันโหดมากเลย ระยะโจมตีก็ไกลกว่า ระยะโจมตีไกลกว่ามากเลย เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรแป๊บๆตรงนี้ อ๋อ มันอยู่ฝั่งนู้น อันนี้ไม่มีอะไรหรอก ผู้หยุนซวงมี3 chapter นั่นหมายความว่าต้องไป เล่น อันนี้ชาร์จแล้วเดินได้อะ หรือว่าตัวนั้นก็ชาร์จแล้วเดินได้แต่เราไม่รู้ นั่นน่ะสิ ตัวนั้นอาจจะชาร์จแล้วเดินได้ ตัวนักพรต นักล่าปีศาจ เคาน์เตอร์ก่อนอันดับแรกเลย อ่ะกดผิด
哥。
站住！干什么呢？
จัดการให้เรียบร้อย จบ ไป ต่อไปเลยจ้า ฝั่งมันน่าจะทำให้แบบ ทั้งสองฝั่งรู้สามารถแบบเราจบไอ้นั่นไปแล้วก็ เล่นฝั่งนี้ต่อได้เลย เปลี่ยนตัวละครไม่ได้ทั้งนั้น ต้องกลับมาเริ่มใหม่เพื่อเปลี่ยนตัวละครแล้วก็เป็นเซฟตัวใหม่ แล้วทำไมมัน ตรงนี้มัน ทำไว้ทำไมนะ ทำไว้ดักคน ตัวนี้โจมตีกลางอากาศได้ดีกว่า นักพจน์อีก สุดยอดเลยตัวเนี้ย ทำไมมันเก่งจังวะ ตัวละครนี้ทำไมมันเก่งจัง ทั้งความแรง หลบโจมตีเหรอ โอ้มีปั่นที่ข้างบนด้วย เกินไปไหมสุดยอดเลย ตัวนี้เล่นสนุก กว่าพระเอก จบหรือยัง ไม่จำต้องเป็นโหมดฝึกสอนเมื่อไหร่จะจบ
魁王的爪牙
在哪里？
ตูมเราก็ตั้งแบบยากเหมือนเดิม แล้วก็ไปลำบากด่านสุดท้าย ใช่แล้วก็ไปลำบากด่านสุดท้าย รู้อะไรอัพไปก่อน skill ไม่เหมือนกันด้วยนะ ตัวนี้มัน work แค่ มี challenge ไม่มีบอสให้ตี
哥，
别急。
งูพิษเหรอ อสูรงูกิงกอง แปลว่าตัวละครนี้เดินทางกันนักพจน์อะดิ โอ้ย โอ้ย ดูออกยากมากเลย มันให้กด X เข้ามา โอ้เกือบตาย อยากจะเคาน์เตอร์ เอายืนตรงตัวมันก็ได้นะ ถ้ายืนตรงตัวมันนี่คือเลือดยังไงก็ไม่ลดหรอก หมดพลัง ตายจอย
哥，
嘿嘿，
说。
先担心你自己吧。大王，
阿雪，快跑！
哥，你要不要紧？
都抓！
狐狸，
舅舅。
哼，
误会，两个孩子年少无知，
你要怎么？
这颗定神珠，
你还真……
你们两个还不快？
晚辈无知。
狐狸，
多谢奎王大。
舅舅。
这毒实
可有何建议？
凭你的，
那哥，
此毒不。
先生辛苦了。
哥，
我把你的元神取。
傅龙玉可以。
胡闹！
孩儿们，他可以救哥哥。
รีบกด
此行期间未拔千问，
张安陵是，
此物，据我所知，我准备一件信物
我也一起去。
嗯。
也好，你们半人半。
舅舅放心。
ได้ไอเทมตาจิ้งจอกมี3 chapter chapter 0 chapter 3แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ครั้งที่2ครั้งที่3ถึงจะปลดล็อก โอเคก็คือต้องเล่นบวกใหม่อีกรอบหนึ่ง จะปลดล็อก อ๋อยังไม่ผ่าน chapter ไม่จำเป็นต้องฝึก ไปได้ไหม เกลียด เบื่อที่จะฝึกแล้ว ก็แปลว่าทางฝั่ง
前面
นักรบคือ
应该是慈宁庵了。
เสร็จสมบูรณ์ 100% จบแบบสมบูรณ์แบบ นี่มันสาย summoner โอ้โห สาย summoner ว้าว ability summoner จริงๆด้วย มีพี่ชายมาช่วย อัพให้หมด work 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 นี่เริ่มทางด่านไอ้ด่านป่าไผ่เลยนี่หว่า อัพเวล หลบแล้วโจมตีได้เอานี่ก่อนแล้วกันเพิ่มพลังโจมตีไปก่อน อัพเวลไปก่อน เราจะ challenge เพื่อเอา แต้ม ใช่ฉันอยากรู้วิธีใช้พลังมากเลย summoner ใช้ยังไง เรียนรู้ skill เกียร RB คืออะไร จบ เคาน์เตอร์ parry หลบโจมตี RB เรียกออกมา โคตรเจ๋ง อัญเชิญ จะไม่ได้ทำอะไรเลย ใช้ RB คำสั่งเดียวเลย แค่นี้ผ่านละ RB คำสั่ง โจมตีอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเก็บปีศาจงูก็ปิดเลยละกัน ใช่ ทำเวลาเพื่อเรียน skill ปีศาจงู โอ้มันเก่งขึ้น โอ้แทงข้างหลังได้ด้วย ไม่น่าเชื่อ โอ้ แทงข้างหลังด้วย โอ้มันโคตรเก่งเลย หรือพอพลังเราน้อย จะได้วิชาไหมเนี่ย ตายเฉย แม่เจ้า แพ้ มันอยู่ในมุมอ่ะ อยู่ในมุมฆ่ายากมาก ออกมาสิ โอ้อยู่ในมุมอีกแล้ว ก็ใช้สมาธิอย่างมากเลย เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ แล้วก็โดน เคาน์เตอร์ทันพอดี เกือบไม่รอด เลเวลอย่างน้อยมันเลยไม่เก่ง ในสุดเราก็ได้ skill รู้สึกว่า skill summon มันไม่เก่งเลย ใช่ skill summon มันไม่เก่งเลยอ่ะ โจมตีแล้วเป็นสายฟ้าถ้าโดนโจมตี ยิงแล้วเป็นสายฟ้า อันนี้มันเคาน์เตอร์แยกร่างชัดๆเลย โจมตีเป็นสายฟ้า ตัวนี้ โจมตีเป็นสายฟ้า Challenge อยากรู้ว่ามันเก่งไหม ท่านี้น่าจะโกงอยู่นะว้าว ปล่อยสายฟ้าได้ โอเค ปล่อยสายฟ้า เรียบร้อย พอเก็บสายฟ้าครบ3อันมั้ง ตีให้ศัตรูติดสายฟ้า ทำให้ศัตรูติดสายฟ้า แล้วก็สังหารซะ ครบ 100% อ๋อกดลูกแก้วไว้ได้ปล่อยลูกแก้วค้างไว้ แล้วก็เปี้ยง ยังไงให้เคาน์เตอร์เหรอ ให้ศัตรูตีเรา แล้วก็ให้มันตายเอง ปล่อยบอลสายฟ้าแล้วให้ศัตรูเข้ามา เรียบร้อย เป็นพลังสายฟ้าที่ ยอดจริง ก็จบไปละ สำหรับ part นี้
休要
part หน้าเราก็จะมาลุยที่นี่ ต่อ
是宋启。
那是。
bye bye จ้า